มาเจอกันอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาแย่ไข่มดแดงกันนะครับ
Nope.
จะพาเพื่อนมาแย่ไข่มดแดงด้วยนะครับ เป็นไงบ้างอุ้ม เป็นไงบ้างอุ้ม
ผมไม่ใช่ กวางแย่ไข่มดแดงไม่เห็นเลย
เดี๋ยวเราเดินหารังไข่มดแดงกันก่อนนะครับเพื่อนๆ เราจะเริ่มหาจากรังเล็กๆก่อนนะครับ ไปโน่นไง เนี่ยอุ้มหลังเบลอเลย ใช่ เราเจอแล้วนะครับหนึ่งรัง ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ต้องใช้ความชำนาญหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อรังนี้ครับ รังใกล้ๆ
Nope.
แล้วมันหยุดอยู่ไง
อ๋อ โอ้ยกัดกูไอ้เหี้ยน่ากูอยู่ไกลๆนะเนี่ย
รังเล็กรังใหญ่เราก็ไม่เว้นนะครับ
เอาไอ้นี่มาดิ เอาปากกระบอกมาดิ
Nope.
ไปไปไกลๆพอแล้ว
ตอนนี้
นี่ โคตรผิด ก็ตัวแดง อืม ไม่ใช่
Nope.
เนี่ยอันนี้เหรอ
โอ้
ใกล้ๆเลย
โอ๊ยกัดกู เหี้ย ใกล้พอไหม
ใกล้พอไหม
ใกล้พอไหมสัตว์
ก็พอ
งาม ต้นอะไร
พูด
อ๋อไว้ปลูกไว้บ้านมึงอะ
อุ้ยเหยียบผัก
หรือว่าอ่านนะ
อะไรใบยอดข่อยมาล่ะ อ๋อยะนาง
เอายังเอง
หยาบจัดคน ไปถ่ายเกงในตัวเองเฉย น่าอยู่มากครับร่มรื่นมาก ภารกิจเรายังไม่เสร็จนะครับ แย่ไข่มดแดงเรายังไม่ ได้ไม่เยอะเลยนะครับ ต้นน้ำไหม มันอยู่ในใบว่านหลังจืดเยอะเว้ย
นั่นแหละใบใบยะนางกูเก็บให้มึง
ใช่ที่ไหน
นั่นแหละ
ว่านหลังจืดชัด
จืดนะ
ๆมึงชิมยัง
ว่างว่านเล็บนางแมว ว่านเล็บเล็บนางแมว
ตรงนั้นหมดยัง
ไป
เออไปนั่งรอก่อนเอ้ย แดง ตรงผมมีหลายรังมากครับ รังพวกเนี้ย เนี่ยสองรังเนี่ยไม่ล้างแน่ เพียบอ่ะเนี้ยพูดได้เลย
ปิดกล้องเลยก็ได้ นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย
ครับ ยังไงครับบ้างครับเพื่อนๆมองไม่เห็นเลยครับอยากจะย้ายมาตรงร่มๆหน่อย เห็นไหมครับไข่มดแดงครับ นี่ครับไข่มดแดงครับ ได้ประมาณนี้นะครับ โอ้แดดร้อนมากเลยครับ มีแต่ป่าเขานะครับ
เราก็ได้แย่ไข่มดแดงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากำลังขับรถกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวขอตัวขับรถก่อนนะครับ ฝนตกด้วยนะครับตอนนี้ ตกมาเยอะๆแล้วครับ เพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ